2 เดือนต่อมา ห้องประชุมขนาดเล็กมีพื้นที่ไม่เกิน 3x3 ตารางเมตร ผนังด้านในเป็นสีขาวโล่ง อีกสองด้านกั้นกระจกใสแยกจากห้องข้างๆ ซึ่งมีลักษณะแบบเดียวกัน ฝั่งประตูก็เป็นกระจก ทั้งหมดล้วนคาดฟิล์มฝ้าขาว ภายในห้องมีโต๊ะกลมตั้งตรงกลาง เก้าอี้แค่2ตัวอยู่ฝั่งตรงกันข้าม เพราะปกติใช้เป็นห้องสัมภาษณ์โดยเฉพาะ เมื่อกลับเข้ามาเป็นสาวออฟฟิศอีกครั้ง น้องกี้เปลี่ยนโฉมจากที่เคยสวมแต่ชุดสีตัดกัน กลายเป็นสูทสีเข้มเข้ากันทั้งชุด ดูขรึม สุภาพ และเช่นเดียวกับตัวเธอ มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น หญิงสาวนั่งเก้าอี้ฝั่งด้านใน ขณะที่ผู้สมัครงานอยู่ด้านนอก รายที่เธอกำลังคุยด้วยนี้ เป็นหญิงสาวเยาว์กว่าเธอ2 ปี รูปร่างผอม ทว่าดูโทรมมากกว่าสดใส แม้ว่าการประทินโฉมด้วยเครื่องสำอางจะช่วยไว้มากแล้วก็ตาม ชุดท่อนบนสีม่วงเม็ดมะปราง ขณะท่อนล่างสีปูน ประกาศว่าแต่งเอาชัยประจำวันอังคารโดยแท้ เห็นได้ชัดเจนว่าเจ้าตัวตื่นเต้น ทั้งยังค่อนข้างติดจากกระดากใจอยู่มาก สายตาเหลือบมองทางอื่น และคำก็ยังกระท่อนกระแท่น ไม่มีน้ำเสียงของความมั่นใจ หรือบ่งความเป็นเจ้าของในสิ่งที่พูด เหมือนแค่ท่องจำมามากกว่า ท่องอย่างไม่ดีนักด้วย หลังฟังเจ้าตัวอธิบายเนื้องานยืดยาว หญิงสาวบนเก้าอี้ด้านในถามคำถามใหม่ จงใจใช้สำเนียงที่ฟังชัดเจนขึ้น เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายไม่ถนัดภาษาอังกฤษนัก คุณยังไม่ได้งานใหม่ แต่ออกจากที่ทำงานเก่าซะก่อน มีปัญหาอะไรหรือเปล่า คนตรงข้ามฟังคำถามและช้อนตาเขียวขึ้นมา เหมือนจะค้อน เชิดคางขึ้นตอบด้วยเสียงอุบอิบ ทั้งดวงตายังมองทางอื่น ดิฉันทำงานมา3 ปี รู้สึกอย่างอิ่มตัวแล้ว อยากจะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ทำไมคุณไม่รอจนได้งานใหม่ซะก่อน ขอโทษนะคะ ฉันต้องถามตามตรง คุณคงรู้ว่าการออกจากงานเก่ามาก่อนแบบนี้ จะทำให้อำนาจต่อรองเงินเดือนของคุณด้อยลง ซึ่งมันก็หมายถึงผลประโยชน์ของทางเราก็จะน้อยลงด้วยเหมือนกัน หล่อนถอนหายใจ คราวนี้ดึงสายตากลับมาสบได้ แต่มีคำกรรโชกอยู่ในแววตา ทัศนคติของดิฉันไม่ตรงกับวัฒนธรรมขององค์กรค่ะ คุณคงรู้ว่าระยะหลังมีทีมบริหารระดับสูงทีมใหม่เข้ามา ทุกอย่างในบริษัทเปลี่ยนไป เจ้านายของฉันก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่อย่างที่คุณรู้ น้องกี้ลอบยิ้มที่มุมปาก ถ้าคุณตอบอย่างนี้ให้ลูกค้าของดิฉันได้ยิน เขาจะตัดสินว่าคุณเป็นคนไม่รู้จักการปรับตัว อีกทีที่เจ้าตัวถอนหายใจพืดเปลี่ยนภาษากลับเป็นไทยน้ำเสียงจงใจไม่กบอารมณ์ร้ายกาจ พอดีว่าฉันอยากคุยกับคนที่เป็นมืออาชีพไม่ใช่เอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงาน แบบที่หัวหน้าของเธอว่าเธอน่ะเหรอรักเล่ คำเรียกชื่อชัดเจนอย่างตั้งใจให้ไพเราะและเยือกเย็น อดีตเด็กในอานัตจ้องน้องกี้เหมือนจะกินเลือดกินเนื้อทว่าหญิงสาวยังคงนั่งไขว่ขาพูดสบาย โชคร้ายที่สุดของคนคนหนึ่งก็คือการไม่ยอมรับว่าตัวเองไม่ดียังไงเพราะมันจะทำให้เขาไม่สามารถก้าวไปสู่จุดที่ดีกว่าได้เลย เธอนี่เป็นคำคมที่ IIT สัปปะลังเคสอนพูดหรือไงมันคงสายรายงานเธอตลอดสินะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในแอป อย่างไม่สะทกสะท้านต่อคำคล้ายสำรากน้องกี้ยังอมยิ้มน้อยๆใช้น้ำเสียงให้เกียรติอีกฝ่ายอยู่ในที หัวหน้าของเธอต่างหากที่เป็นคนบอกพี่ ปลายนิ้วของเธอเขี่ยเอกสารบนโต๊ะ อย่าลืมว่าหลังจากได้เลซูเมนี่มาแล้วพี่ต้องติดต่อหัวหน้าเก่าของผู้สมัครเพื่อเช็คประวัติบ้างเหมือนกัน แล้วนางที่ตามันบอกเธอว่าฉันเป็นยังไงล่ะเกี่ยงงานงัดข้อกับเจ้านายสุ่มงานไว้เพราะวันๆมัวแต่หางานใหม่ฟังดูแล้วเธอคงนึกได้ว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ตัวเองก็ทำมาก่อน ถ้าเธอมั่นใจว่าตัวเองฉลาดเธอก็ควรคิดว่าแบบไหนที่ควรเอาอย่างหรือไม่ควรเอาอย่าง รักเร่ยิ้มยันกอกตา อย่าทำเป็นพูดมากอยู่เลยเธอเองก็น่าจะรู้ดีนี่ว่าอะไรเป็นอะไรไม่อย่างนั้นก็คงไม่เลือกมาทำงานที่นี่ทั้งที่ตอนแรกผู้บริหารแอครุมตอมเป็นแมลงวันดอกจริงไหม เป็นครั้งแรกจริงๆที่น้องกี้นิ่งลงนิ่งทั้งที่ยิ้มเย็นยังฉาบปากที่รักเร่พูดมาก็มีส่วนถูกใช่แล้วเธอรู้ไม่ใช่แค่ความกังวลเรื่องท่าทีของคนในแอคที่จะมีต่อเธอหลังจากกลับเข้าไปทว่าทีท่าของผู้บริหารข้างในก็กลายเป็นสิ่งที่น้องกี้ไม่รู้สึกสบายใจนักหากต้องร่วมงานด้วย อย่างที่คุณโชคเคยบอกระบบที่ผู้ชนะได้ใช้มาด้วยการโกงด้วยการแทรกแซงกฎไม่ช้าระบบจะเริ่มรวนแล้วสุดท้ายสิ่งที่ถูกเซตไว้แต่แรกก็จะป่นปี้ทุกอย่างวุ่นวาย ที่พี่หมูประสบชะตากรรมอย่างนั้นส่วนหนึ่งเป็นเพราะทาสของเจ้าตัวทว่าอีกส่วนต้องยอมรับว่าระบบของแอคถูกออกแบบมาโดยผู้มีอำนาจสูงสุดซ่อนกลไว้ข้างใต้เมื่อถึงจุดที่อำนาจบนฉากหน้าตามที่เคยร่ายกติกาไว้ไม่สามารถให้สิ่งที่พวกเขาต้องการเจ้าของอำนาจก็จะเอื้อมลงไปไขกลที่ซ่อนอยู่ลอยตัวเองขึ้นไปจากนั้นมองดูกลที่วางไว้ค่อยๆทำให้เบี้ยข้างล่างเริ่มหักขากันเองเพื่อเหลือแต่สิ่งที่เจ้าของอำนาจต้องการในที่สุด แบบที่ท่านประธานเคยใช้ให้คนที่โรงงานหักขาพี่หมู และแบบที่ให้พี่หมูถูกลูกน้องของตัวเองคือคุณทิตาตลบหลัง น้องกี้ยังไม่แน่ใจ คุณทิตาจะรู้สึกอย่างไรกับสถานะของตน เจ้าตัวจะคิดว่ามันมั่นคงแค่ไหน ทั้งตำแหน่งผู้จัดการและตำแหน่งแฟนสาวของน้องนุ ตอนนี้คุณทิตาจัดการหลังไมค์ให้คนข้างบนได้สิ่งที่ต้องการเรียบร้อยอำนาจแบบนี้ไม่ได้ระบุในกติกา จึงช่วยชุบให้เจ้าตัวอย่างเนื้อหอม แต่หากวันใดมีคนทำได้มากกว่านั้นเล่า คุณทิตาจะเอาที่ไหนมาคาน และขั้นตอนในระบบจะยังสำคัญพอจะช่วยยึดโยงหล่อนได้หรือไม่ อดีตเพื่อนร่วมงานของน้องกี้คงไม่ทันรู้สึกตัว เพียงไม่นานที่ขึ้นสู่อำนาจ คุณทิตาก็เริ่มใช้กลไกของอำนาจหว่านล้อม และล่อลวงน้องกี้ เพื่อกล่อมให้กลับไปรับงานที่แอคพยายามทำให้เธอกลัวโลกข้างนอก มองจุดเดิมว่าปลอดภัย มองว่าการยอมรับอำนาจเก่านั้นปลอดภัย นี่เองที่ทำให้น้องกี้ตระหนักทันทีว่า ถึงอย่างไรเธอก็จะไม่มีวันกลับเข้าไปที่นั่น น้องกี้ไม่ต้องการเข้าไปเป็นแค่เครื่องมืออีกชิ้น เข้าไปสู่จุดที่ทุกอย่างไร้การเปลี่ยนแปลง ตอนนี้น้องกี้รู้สึกว่าตัวเองกำลังเติบโตขึ้นแล้ว เข้าใกล้แสงสว่างขึ้นแล้ว รักและเริ่มพอใจในตัวเองแบบใหม่ขึ้นแล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากถูกระบบบ่มให้ตัวเองกลายเป็นคนแบบเก่า คนที่เหมาะกับวัฒนธรรมของแอค คุณทิตาวางแผนเอาน้องกี้เข้าไปจัดการรักเร่ น้องกี้ทำได้ แต่เธอไม่อยาก 1. เพราะเท่าที่ผ่านมา เธอเองก็เป็นสาเหตุให้ลักเล่หลงทางจนกู่ไม่กลับ แล้วยังสองวันนี้ในเมื่อน้องกี้ทำได้ วันต่อไปเธอก็ต้องโดนกระทำเหมือนกัน และหรือไม่ ระบบที่ใช้อำนาจทางอ้อมมากกว่าทางตรง สุดท้ายมันก็จะพินาศลงมาทับคนที่อยู่ข้างใต้เองนั่นแหละ แล้วมันก็เป็นการตัดสินใจที่ยิ่งไม่ยาก ในวันที่เริ่มมีแสงหนึ่งส่องผ่านมา การิเทน Recruitment Agency ซึ่งครั้งหนึ่งน้องกี้เคยจะไปสัมภาษณ์ทว่าบังเอิญพบมานพเข้าเสียก่อน จนต้องโทรขอเลื่อน ได้ติดต่อเชิญเธอกลับเข้าไปอีกครั้ง ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี คุณสมบัติและความสามารถของน้องกี้เข้าตา นอกจากนั้นหลังกลับจากสัมภาษณ์มา1 วัน คุณเนื้อแพรก็ลั่นโทรศัพท์หา น้องกี้ น้องกี้มาสมัครงานที่การิเทนเหรอ ใช่ค่ะ เพิ่งสัมภาษณ์ครั้งแรก ตอนนั้นปลายสายตื่นเหมือนจะลุกเต้น บังเอิญจริงๆ รู้ไหมว่าตำแหน่งที่น้องกี้สมัครก็คือตำแหน่งที่แพรกำลังจะออกเองล่ะ ร็อบบี้หัวหน้าของแพรเขาชอบน้องกี้มากนะ เป็นคนเดียวที่เขาเอามาคุยกับแพรว่าน่าสนใจ จนแพรรู้เนี่ยแหละว่าเป็นน้องกี้ จริงเหรอคะคุณแพร คนฟังพลอยขนลุก ตั้งแต่สัมภาษณ์งานนานมายังไม่มีครั้งไหนเลยที่รู้สึกว่าผู้สัมภาษณ์พอใจเธอจริงๆ อันที่จริงแม้กระทั่งตัวเองก็เพิ่งมีครั้งนี้ที่น้องกี้รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีกลับออกมาด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวตนของตัวเองไม่ใช่ยิ่งหดลีบต้อยต่ำเหมือนตัวเองถูกนำมาบำเรอหรือบูชายัญคนนอกอาจเพราะโชคร้ายที่ผ่านได้นำประสบการณ์มากมายเข้ามาน้องกี้รู้แล้วว่าตัวเองมีจุดอ่อนตรงไหนและจะสามารถกลบมันหรือเบนความสนใจมันไปได้ด้วยอะไรนอกจากนั้นร้านกาแฟเกิดมาชงก็เป็นฐานสร้างความมั่นใจให้แก่เธอยิ่งกว่าเก่า จริงสิร็อบบี้ชมว่าน้องกี้ดูมีทัศนคติที่ดีกับชีวิตตัวเองและคนอื่นเป็นคนที่เหมาะกับงานนี้และน่าร่วมงานด้วยแพรได้ยินแล้วก็พลอยหน้าบานเพราะเหมือนได้เครดิตตามไปด้วยนะนี่เลยช่วยชมเพิ่มคะแนนไปอีกยกใหญ่คอยดูสิไงคราวนี้น้องกี้ก็มาวิน หากเป็นสมัยก่อนแน่นอนคนฟังจะรู้สึกว่าคุณแพรโทรเข้ามาเพื่อเยาะเย้ยว่าเธอเดินตามรอยตัวหล่อนแล้วยังโม้เพื่อเอาบุญเอาคุณจากน้องกี้อีกด้วย แต่เพราะตอนนี้น้องกี้มีทัศนคติที่ดีสิ่งที่เธอกังวลจึงเป็นอีกอย่าง คุณแพรทำอย่างนี้จะไม่เหมือนน้องกี้ใช้เส้นเหรอคะ เส้นที่ไหน ปลายสายเสียงสูง ก็แค่แนะนำอะไรนิดๆหน่อยๆสุดท้ายมันก็ขึ้นกับน้องกี้เองยังมีสัมภาษณ์อีก2 ครั้งนะแล้วถึงเขารับเข้ามายังไงก็ต้องประเมินช่วงโปรก่อนอยู่ดี ก็จริงค่ะ สู้ๆนะน้องกี้มีอะไรมาถามแพรได้เลยจะช่วยติวเอง นี่คือเรื่องนั้นที่น้องกี้เคยคุยกับคุณแพรเรื่องที่ในที่สุดก็สมหวังและทำให้เธอสามารถปฏิเสธแอคได้อย่างมั่นใจทางเดียวที่เราจะไม่ถูกกลืนไปกับระบบห่วยๆก็คือต้องเอาตัวเองออกมาจากความห่วยนั้นเธอไม่ติดต่อกลับไปที่นั่นอีกคุณโชคที่ยังติดต่องานอยู่บ้างก็ไม่พูดถึงน้องกี้ไม่รับรู้อะไรเลยจนถึงวันนี้ที่ได้เห็นเรซูเม่ของรักเร่ผ่านเข้ามาสมัครงานกับบริษัทของเธอ ในที่สุดรักเร่ก็ลาออกจากแอคมาเองโดยน้องกี้ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องร่วมมือประทุษร้ายแต่อย่างใด ลักเล่ ในที่สุดเธอเรียกผู้นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามโต๊ะด้วยเสียงแผ่วเย็น พี่ยังยืนยันว่าพี่ไม่เคยเกลียดเธอนะอาจจะมีโกรธบ้างในสิ่งที่เธอทำกับพี่แต่มันก็เป็นเรื่องเข้าใจได้เพราะสิ่งที่พี่เคยทำกับเธอฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าพี่จะหาทางขัดขวางการได้งานของเธอเราเคยทำงานมาด้วยกันพี่รู้ว่าเนื้อแท้ของเธอเป็นยังไงทำอะไรได้มากแค่ไหนขอบอกว่าโชคดีที่มันตรงกับสิ่งที่ลูกค้าของพี่ต้องการเธอเป็นผู้สมัครอันดับต้นๆในลิสต์ อย่าทำเป็นล้ำเลิกบุญคุณหน่อยเลยถ้าฉันได้งานนี้กาลิเทนเองก็จะได้เงินจากบริษัทนั้นแล้วเธอเองก็จะได้ผลงานเหมือนกัน งั้นพี่ควรจะเอาคลิปวิดีโอในห้องวันนี้ส่งไปให้ Recruitment Agency ที่เป็นเครือข่ายกับกาลิเทนเพื่อให้เขาพิจารณาพฤติกรรมของเธอด้วยสินะ คนฟังหน้าเผือดทันทีโดยเฉพาะเมื่อเหลือบสายตาพบว่ามีกล้องวงจรปิดห้อยลงมาจากเพดานจริงๆถึงกระนั้นหล่อนยังไม่วายยกปลายคางและมุมปาก ถ้าพวกนั้นเชื่อก็ต้องถือว่าโง่เองช่วยไม่ได้และมันก็จะเป็นตัวกรองให้ฉันได้งานบริษัทที่ฉลาดฉลาดขึ้นต่างหากบริษัทที่มีสติพอจะตรวจสอบว่าเธอเคยเป็นรุ่นพี่ฉันในบริษัทเก่าที่ตกกระป๋องไปแล้วฉันก็ได้ขึ้นมาแทนที่ ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็จะโทรซักพี่ที่ตาเจ้านายเก่าของเธอด้วยเหมือนกัน ว่าพฤติกรรมของเธอเป็นยังไงบ้าง หญิงสาวจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของอีกฝ่ายอย่างท้าทายอย่างคล้ายจะเอื้อมมือเข้าไปลิดขั้วหัวใจ ชื่อเสียงของพี่อาจไม่ดีแต่พี่ที่ตาเป็นพนักงานดีเด่นของแอคเป็นแฟนของลูกชายผู้บริหารบางกอกเอมซึ่งไม่รู้มีเครือข่ายหรือคนรู้จักฝังอยู่ในบริษัทต่างๆอีกตั้งเท่าไหร่ ความระลึกรู้ที่ค่อยๆซาบเข้าไปในสมองของรุ่นน้องฉุดให้สีหน้าของเจ้าตัวสลดรวดเร็วดวงตาลุกลิกขรุ่นเครียดซึ่งแค่เท่านั้นระดับน้องกี้ก็สามารถตีความได้ที่ผ่านมารักเร่คงได้ข้อพิสูจน์อะไรมาบ้างแล้ว ประโยคต่อมาจึงอ่อนลงคล้ายเกลี้ยกล่อม พี่จะช่วยเธอนะเล่เราอยู่ในฐานะคล้ายๆกันเรารู้เหมือนกันว่าเวลาหิวน่ะมันเป็นยังไงเพียงแต่ต่อไปนี้เธออาจจะต้องระวังหน่อยคำคมที่ไอทีคนนั้นเคยเตือนพี่ไว้ก็คือทนงกับขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้น่ะมันต่างกัน ผืนน้ำกว้างใหญ่สะท้อนแสงไฟและแสงเทียนดุจดาววาวคือลูกน้อยค่อยๆพากระทงใบตองอันประดับด้วยดอกดาวเรืองและบานไม่รู้โรยในลักษณะคล้ายๆกันสองใบ ลอยเคียงกันไปท่ามกลางกระทงอื่นๆริมลำน้ำเจ้าพระยาหญิงสาวที่ยังอยู่ในชุดทำงานสีครึ้มค่อยลุกขึ้นยืนแสงเทียนและแสงไฟสะท้อนในดวงตาสีดำสนิทปราศจากบิ๊กอายของเธอเช่นกันทว่ามีประกายบางอย่างกระจ่างยิ่งกว่า ราวกับว่ามันเรืองขึ้นจากสิ่งที่อยู่ลึกเข้าไปกว่าดวงตาของเธอเอง อธิษฐานนานมาก เจ้าของกระทงคู่กันปารถคุณโชคบดียังอยู่ในชุดเสื้อโปโลบริษัทและกางเกงยีนขาดๆดูสบาย น้องกี้เขี่ยปอยผมที่ถูกลมแม่น้ำพัดปลิวให้เข้าที่ ไม่ได้อธิษฐานหรอกค่ะ งั้นทำอะไร ชายหนุ่มถามขณะก้าวนำเธอขึ้นบันไดข้างๆริมน้ำวันนี้คนคาข้ามต้องสลับกันขึ้นและลงเพื่อลอยกระทง ด้านบนท่าน้ำเป็นลานกว้างอยู่ติดกับสะพานข้ามแม่น้ำขนาดใหญ่เวทีอลังการถูกเนรมิตขึ้นห่างไปไม่ไกลแสงสีเสียงตื่นตานักแสดงเต้นโยกๆอยู่ข้างบนกลุ่มวัยรุ่นเต้นโยงๆอยู่ข้างล่างแม่ค้าพ่อค้าออกร้านริมทางตั้งแต่กระทงของกินเล่นเลยไปถึงเครื่องใช้ไม้สอยสิ่งละอันพันละน้อยคลื่นน้ำยังไม่ใหญ่เท่าคลื่นคนที่เริ่มทยอยเข้ามาสมทบ ว่าไงไม่ได้อธิษฐานแล้วทำอะไรตั้งนาน เขาถามซ้ำเมื่อเธอก้าวไต่ตามมาถึงด้านบน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ หญิงสาวพยักหน้ากางแขนสุดลมเข้าปอดอึกใหญ่จนรู้สึกฉ่ำไปทั้งอก ปีนี้เป็นปีที่หนักสุดอะไรต่อมีอะไรปะทะเข้ามาจนน้องกี้เองยังไม่อยากเชื่อเลยว่าจะผ่านมันมาได้ ลอยกระทงแล้วความโชคร้ายก็คงจะพ้นไปแล้ว คนโชคร้ายส่ายหน้าประกายตายังคงเต็มเปี่ยม มันจะอยู่หรือจะไปน้องกี้ก็ไม่สนแล้วล่ะค่ะช่วงที่ผ่านมามันทำให้น้องกี้รู้สึกว่าตัวเองเล็กแล้วก็ต่ำเตี้ยจนแทบจะไม่มีอำนาจจัดสรรอะไรให้เข้ามาในชีวิตตัวเองได้เลยตอนนี้น้องกี้เลยคิดว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไปแค่ขอให้ตัวเองเข้มแข็งพอจะรับมือมันได้ก็พอ เธอหันมายิ้มให้เขา นี่แหละค่ะคือสิ่งที่น้องกี้ขอบคุณตัวเอง คุณโชคยักไหล่นะ ก็ดีแต่พูดยาวจนจะหลับอยู่ละ เธอย่นจมูก น้องกี้ติดเชื้อมาจากตาแก่คนหนึ่งค่ะถามอะไรชอบพูดยาวๆงงๆอ้าวไหนบอกเจ้านายฝรั่งยังหนุ่ม น้องกี้หมายถึงคุณโชคแหละ เธอกระแทกเสียงแต่คนถูกกระแทกกลับหัวเราะ ทั้งสองคนเดินคู่กันต่อไปมือแกว่งใกล้แต่ก็ยังไม่ได้แตะกันท่ามกลางเสียงวุ่นวายรอบด้านนั้นน้องกี้เริ่มสัมผัสถึงความวุ่นวายในใจมากกว่า ไม่เคยนึกเลยว่ามือของคนเรามันจะแปรสภาพเป็นเหมือนแม่เหล็กได้แล้วมือของคนบางคนก็สามารถดึงดูดอยากให้เราเอื้อมไปคว้าไว้มากขนาดนี้ ตั้งแต่กลับมาเจอกันอีกทีที่แอคถึงตอนนี้ก็เกือบ6 เดือนแล้วส่วนถ้านับจากวันที่คุณโชคไม่มีรักเร่ก็เป็นเวลาประมาณ2 เดือนความสัมพันธ์ของน้องกี้กับเขาใกล้กันเข้ามา ถึงช่วงนี้ต่างคนจะต้องกลับค่ำๆมืดๆแทบไม่มีโอกาสได้มาเจอกันที่ร้านส้มตำเพื่อช่วยพ่อแม่ของแต่ละฝ่ายเก็บร้านแต่ก็ยังส่งไลน์ inbox อีเมลและโทรหากันไม่ได้ขาดมีเรื่องคุยกันทีละยาวๆเหมือนไม่มีวันจบสิ้นยิ้มตามได้กว้างๆตอนนี้เธอเองเก็บเงินคืนคุณโชคหมดแล้วทุกอย่างในชีวิตก็ดูจะเรียบร้อยจะเหลือก็อย่างเดียวนี่ล่ะ หญิงสาวจ้องมองมือที่แกว่งน้อยๆตามจังหวะการก้าวของคนข้างๆมือของคุณโชคใหญ่หนาดูแข็งแรงเป็นที่ยึดเหนี่ยวได้ขณะเดียวกันฝ่ามือดูค่อนข้างแข็งสากแสดงให้เห็นว่าเขาผ่านความลำบากมาเท่าไหร่การได้สัมผัสจึงน่าจะส่งถ่ายความมั่นใจหลังมือเป็นสีเข้มและมีขนอ่อนยาวเรียงปกไปตามแนวขวางหน้ารูปเล่น ลองยกของตัวเองขึ้นมาดู มือน้องกี้ค่อนข้างเล็กและบางเป็นสีขาวชมพูระเรื่อแค่เห็นก็รู้สึกนุ่มนิ่มแล้วปลายเล็บก็ขัดเป็นมันดูสุขภาพดีไม่มีร่องรอยด่างพร้อยตรงไหนทำไมคุณโชคไม่อยากรู้สึกอยากจับมือของน้องกี้แบบเดียวกับที่เธออยากจับมือของเขาบ้างนะ ไม่เคยแสดงอะไรให้เห็นเลยสักจิ๊ดว่ามีความรู้สึกแบบเดียวกันไม่เคยทำเป็นแกว่งมือมาเผลอแตะหรือแม้แต่เฉียดสักที โอ๊ยถ้าได้จับมือกันมันจะเป็นยังไงนี่ รู้สึกเหมือนกับว่าวิญญาณน้องกี้คนเก่ากำลังกระทืบเท้าเต้นรำในร่างของน้องกี้คนใหม่ที่ดูมั่นคงและเป็นผู้ใหญ่ขึ้น จริงสิเดี๋ยวนี้น้องกี้เป็นผู้ใหญ่แล้วไม่คิดหวังพึ่งคาถาณหน้าทองหรือของทำเสน่ห์มาดลใจเขาอีกแล้วในเมื่อเธอเชื่อว่าตัวเองควบคุมชีวิตตัวเองได้เรื่องแค่นี้มันจะไปยากอะไร คิดแล้วหญิงสาวก็ยื่นมือเข้าไปใกล้ แต่เราเป็นผู้หญิงนะ เสียงหนึ่งในใจดังขึ้นพลอยให้มือตัวเองชะงัก ผู้หญิงแล้วยังไงล่ะ ก็คุณโชคจะคิดยังไงล่ะถ้าจู่ๆเรายื่นมือไปจับเขาเองอย่างนี้ เขาคิดยังไงก็เรื่องของเขาสิถ้าเขาไม่อยากจับเขาก็สลัดมือออกเองล่ะแต่ถ้าเขาอยาก คนอยากสูดลมหายใจเมื่อยื่นออกไปเหลืออีกแค่นิดเดียวก็จะแตะปลายนิ้วก้อยของเขาอยู่แล้ว ปรากฏว่าคุณโชคยกมือขึ้นเสยผมเจ้าตัวหันหน้ากลับมางงๆคงเพราะรู้สึกได้ว่าถูกจ้องอยู่ เขาพาเธอก้าวห่างมาจากลานซีเมนต์จุดที่เลือกมาหยุดคือสวนหย่อมเล็กๆซึ่งพอมีคนอยู่บ้างแต่ส่วนมากเป็นช่างกล้องขึ้นมาหามุมถ่ายรูปแปลกๆมากกว่ากินดอกวาสนาโชยชายมองออกไปไกลๆเห็นแสงไฟจากตึกรามฝั่งตรงข้ามระยับแข่งกับสายกระทง แสงไฟริมทางไม่จัดหนัก แสงจันทร์จึงบ่มให้ใบหน้าคมคล้ามดูละมุนลงและมีเสน่ห์จนแทบละสายตาไม่ได้เลย เข้าใจแล้วว่าทำไมพวกเด็กมันชอบเสียตัวกันวันนี้ คิดบ้าอะไรอีก คนหน้าค้ามปลายตาถามอย่างรู้ทัน น้องกี้อยากจะขอ คุณโชคเลิกคิ้วเข้มของเขาหญิงสาวกลืนน้ำลาย น้องกี้อยากจะขอแตะตัวคุณโชคค่ะ ฮะ ไม่รอให้เขาตอบรับหรือปฏิเสธน้องกี้ยื่นมือออกไปเพื่อคว้ามือเขาไว้อย่างที่ใจอยากทำมาตั้งนานทว่าทันทีที่มือเขาอยู่ในมือเธอมือหนานั้นก็กลับลากน้องกี้ถลาเข้าไปปะร่างเขาอย่างรุนแรง อุ๊ย รู้ตัวอีกทีหน้าของน้องกี้ก็กำลังซบกับอกเขาแล้วกลิ่นโปโลสปอร์ตผสานกลิ่นกายของคุณโชควนอยู่ตรงหน้าและแล้วเขาก็วาดวงแขนแข็งแรงสวมกอดเธอไว้พออุ่น แต่อย่างนี้พอไหม เธอซ่อนยิ้มในร่องอกแน่นของคุณโชคอุบอิบ นานอีกหน่อยก็ดีค่ะ เธอกับเขาจึงยืนด้วยกันอยู่ในท่านั้นอีกนานนานจนสัมผัสบางอย่างของน้องกี้ค่อยๆซึมซับสำเนียกรู้ว่าไม่ใช่แค่เธอคนเดียวหรอกคุณโชคเองกดเก็บความรู้สึกของเขามานานไม่ต่างกัน และการได้รับรู้อย่างนั้นมันทำให้ใจสั่นและแม่เหล็กทำงานหนักขึ้น มีหน้าล่ะคนถึงมักเสียตัวกันวันลอยกระทง กรี๊ดเลิกคิดอะไรบ้าๆย่ะ ยืนแบบนี้จะได้เห็นพระจันทร์ด้วยนะ ทั้งที่ยังอยู่ในวงกอดเจ้าของมือใหญ่ค่อยๆหมุนร่างของเธอให้หันออกไปอีกฝั่งจันทร์กลมกำลังทรงกฎบนฟ้าใสกลางเดือนพฤศจิกายนน้องกี้เอนตัวพิงคนข้างหลังไว้คุณโชคแข็งแรงอย่างกับกำแพงแน่รู้สึกว่าถึงพิงลงไปทั้งตัวเขาก็ยังหยัดนิ่งแล้วก็อุ่นยิ่งเธออมยิ้มเอิบอิ่มใจดึงมือของตัวเองขึ้นมากอดมือของเขาที่ประสานกันอยู่ตรงช่วงท้องของตัวเองอีกที คุณโชคกระซิบแผ่วๆเหนือเรือนผมของน้องกี้ ฉันนึกถึงกลบทหนึ่งที่เคยอ่านละ กลอะไรคะ คนตัวสูงกว่าจึงท่องให้ฟังเบาๆ เสี้ยวนาทีที่ผ่านนานแค่ไหน เพียงอึดใจท้อนถ่ายไปห้วงฝัน เพียงลมดึกแผ่วหายใจชั่วพัน หรือเพียงจันทร์วับประกายไร้เวทมนต์เสี้ยวนาทีที่ผ่านนานแค่เสี้ยว เพียงวูบเดียวยิ้มอุ่นละมุนชงน เพียงแววตาซื่อใสข่ายเล่ห์กล เพียงบัดดลบ้าใบ้ไร้วาจา ในตะกองของคุณแค่จุลวิ นาทีนี้เคลื่อนผ่านนานหนักหนา เพราะกระชับเชื่อมหวานเกินพรรณนา และวนซ้อนสิเนหาไม่ลาเลือน เสี้ยวนาทีที่ผ่านนิรันดร์นัก กี่แสนซักนาทีไม่มีเหมือน อีกร้อยวันล้านปี400,000 เดือน จะยังเหมือนเสี้ยวแรกไม่แปลงเอ่ย น้องกี้รู้สึกว่าหน้ายิ้มของตัวเองเป่งพองจนรองพื้นแทบจะปี คุณโชคนี่น้ำเน่าเหมือนกันเนอะ มีน้ำเน่ากว่านี้อีก อะไรคะ เขาวางปลายคางบนศีรษะของเธอนุ่มนวล น้องกี้ไม่เห็น แต่รู้สึกได้ว่าเจ้าตัวกำลังยิ้ม ระหว่างพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังขึ้น สักพักหนึ่งแล้ว ฉันมีบางอย่างที่อยากบอกเธอ แต่ก็เลือกเก็บไว้ก่อน ทั้งๆที่รู้ว่ามันน่าจะทำให้เธอมีกำลังใจมากขึ้นได้ แต่ฉันไม่อยากรู้สึกนะ ว่าที่เธอตอบรับ เป็นเพราะเธอกำลังล้มแล้วเลยชอบใจที่มีไม้เท้ามาช่วยพยุง อีกอย่าง ฉันไม่อยากให้ประสบการณ์ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเธอ มันผ่านไปแบบไร้ค่า ฉันดีใจนะที่เลือกแบบนั้น มันทำให้ได้เห็นเธอกันพลังแล้วก็กำลังใจออกมาจากข้างในตัวเอง ฉันดีใจที่ได้เห็นเธอเรียนรู้ ต่อสู้และเปลี่ยนแปลงตัวเอง ดีใจที่ฉันจะได้บอกคนดีๆอย่างเธอ ว่าฉันรักเธอ คอก เพราะแซงปิดตาเอียงคออยู่ น้องกี้เลยไม่รู้ว่าคนถูกแกล้ง แก้เกมยังไง กระทั่งรู้สึกถึงสัมผัสนุ่มๆข้างแก้มของตัวเอง เธอถูกขโมยจูบจนต้องสะดุ้งตื่น คุณโชค อยากแกล้งหลับช่วงสำคัญ ก็คุณโชคอธิบายยาวมาก ไม่ชอบเหรอ รักเลยแหละ จากที่ไกลๆ เสียงรบกวนของดอกไม้ไฟและคนหาป่า เสียงเพลงรักแท้ของบอยโกสิยพงษ์ลอยเข้ามาตามลมค่ำทิวไม้สายไว้ กินดอกไม้รื่นใจ ทว่ามันก็เป็นลมเดียวกับที่ค่อยๆพาเมฆคุมความสดกระจ่างของฟ้าใส และแสงจันทร์เบื้องบน ไม่ช้า โลกว้าวุ่นจะหมุนสู่ความมืดมนอีกครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นน้องกี้ไม่กลัวมันอีกต่อไปแล้ว ไม่ใช่เพราะว่าเธอมีคุณโชค การมีคนที่มีพร้อมจะสู้เคียงข้าง ให้กำลังใจและหวังดีกับเรายิ่งใหญ่ ถือเป็นของขวัญสำคัญอย่างหนึ่ง แต่สิ่งที่ประเสริฐยิ่งกว่าคือ การได้ตระหนักว่าด้วยหัวใจ สมองสองมือและสองขาของตัวเอง ว่าตัวเราเองจะสามารถก้าวผ่านมันไปได้อีกครั้ง อีกครั้ง และอีกทุกๆครั้ง เพราะไม่มีใครจะได้เจอแต่วันดีๆ ชีวิตคือการรวมไพ่ไว้ทั้งสำรับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเปิดไปเจอใบไหน และที่สำคัญกว่า เราจะให้ความสำคัญกับใบไหนมากกว่ากัน แล้วการพลิกไพ่ก็ไม่สำคัญไปกว่าการพยายามพลิกชีวิต ไม่มีพระเจ้า หรืออำนาจเหนือหัวที่ไหน เป่าปัดภยันตรายทุกอย่างจากชีวิตเราได้ตลอด มีแต่สองมือของเราเองต่างหาก คนที่จะทำนายชีวิตของเราได้แม่นยำที่สุดก็คือเรา รังสรรค์พรทุกประการให้เป็นจริงได้ก็คือเรา และที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ก็คือเรา เราเท่านั้น ตราบใดที่พยายามเท่าทัน เรียนรู้ทุกแง่มุมเพื่อพลิกผ่าน น้องกี้เชื่อว่ามันจะเป็นโชคร้ายที่แสนมีค่าเสมอ